ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องว่างๆก็ดูนางงาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ จากกรณีที่บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลพูดผ่านไลฟ์นะคะ ถึงเอิร์น ภัทรวดี รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ว่าได้เลือกเอาไว้ให้มีตำแหน่งใน Miss Grand Thailand ท่ามกลางกระแสดราม่านะคะว่าไม่สมมง ล่าสุดนะคะ เธอก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว ล่าสุดนะคะ เธอเผยกับดาราเดลี่ค่ะ ถึงความรู้สึกว่า ความรู้สึกในวันนี้กับวันแรกต่างกันมากๆ วันแรกๆที่เข้ามาก็กดดันมากๆ วันนี้พอได้รับตำแหน่งก็ดีใจ ก็คิดว่ามีความเห็นถึงศักยภาพของเรา และความสามารถของเอิญที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้ การแข่งขันเดือนหนึ่งที่ผ่านมามันเหนื่อยมากๆ เหนื่อยกว่าทุกงานในวงการที่ทำมาทั้งหมด ไม่ว่าจะดีเจ พิธีกร เอิญว่างานที่เข้ามาจากนี้ จะเป็นงานง่ายไปเสียหมด รู้ได้เลยว่าการประกวดครั้งนี้ ร่างกายเรามีลิมิตจริงๆ เรื่องที่ว่าไม่สมมง คือเมื่อคืนเราก้าวข้ามผ่านดราม่าด้วยการนอน และไปกินชาบู ก็ไม่ได้อ่านดราม่า พอตื่นมาเช้านี้ก็อ่าน บางคนก็เขียนว่าเข้ามาได้ยังไง เชียงรายไม่สมมงเลย ทำไมถึงมาตรงนี้ได้ เราก็ปล่อยผ่านไป ก็มีคอมเมนต์มาเยอะ มาอ่านแล้วก็ไม่เป็นไร มาจุดนี้ จากนี้จะเอาผลงานมาการันตีในอนาคต ดีใจนะที่พี่ณวัฒน์บอกเอิญว่าเป็นคนมีคุณภาพ เราอยากมีงาน พี่ณวัฒน์ก็บอกว่าเรียกเราใช้งานได้เลย เราเชื่อว่าเรายังมีศักยภาพมาก และล่าสุดค่ะ บอสณวัฒน์นะคะ ได้มีการออกมาไลฟ์บอกว่าช่วงนี้ดีเจเอิร์นนะคะ มาแรงมากๆ มีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อเข้ามา แล้วก็เคยบอกแล้วว่า คนนี้เป็น taste ผู้ชายไทยชอบ ตอนนี้กำลังหาคิวงาน พาเธอเข้าไปช่องแปด แล้วก็ cast งานแสดงด้วย ดีใจกับเธอมากๆเลยล่ะค่ะ